กลายเป็นประเด็นร้อนค่ะสำหรับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติที่มีหน้าที่หลักในการบริหารจัดการระบบเศรษฐกิจและการเงินของประเทศให้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย หลังถูกฝ่ายการเมืองวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเป็นอิสระและการดำเนินนโยบายทางการเงินว่าเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ
รัฐบาลก็มาแล้วไป ผู้ว่า ก็มาแล้วไป แต่สถาบันองค์กรธนาคารแห่งประเทศไทยต้องอยู่ นะฮะและต้องอยู่อย่างเข้มแข็งนะครับ แล้วก็การที่ ลูกศิษย์นะฮะ ประชาชนทั้งหลายเนี่ยให้ความไว้วางใจเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ช่วย เตือนสติเราพวกนี้ให้เราทำหน้าที่ได้ไปได้ต่อเนื่องอย่างไม่ขาดช่วงขาดสายไม่ว่านะฮะอย่างที่เรียนว่าใครจะมานั่งดำรงตำแหน่งตรงนี้ก็ต้องขอบคุณมาก ทุกและช่วง3 ปีครึ่งนะครับเราไม่ใช่แค่ผมฮะพวกเพื่อนร่วมงานที่ธปท.ก็เจออะไรมา ที่หนักหน่วงมาพอสมควรนะครับ แต่อันหนึ่งที่ช่วยเรามากก็คือความที่เรารู้สึกว่า เราได้รับกำลังใจนะฮะ ที่มหาศาล ที่มา ได้รับ ความเมตตาจากพระอาจารย์ทั้งหลายนะครับ ได้รับกำลังใจความไว้วางใจนะครับจากลูกศิษย์ของหลวงตาทั้งหลายทั้งปวง ผมเองเมื่อกี้ที่ได้ รับ ดอกไม้อะไรต่างๆขวัญกำลังใจจากประชาชนญาติโยมอะไรต่างๆต้องบอกว่าไม่เคยคิดว่าจะมีบุญขนาดนี้นะที่ได้รับ กำลังใจ จากทุกท่าน ก็จะไม่ลืมมัน
การเปิดใจครั้งนี้มีขึ้นเมื่อ 30 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ระหว่างพิธีรับมอบทองคำ 12.5 กิโลกรัม ตามเจตนารมณ์ของหลวงตามหาบัว เพื่อสมทบเป็นทุนสำรองเงินตราของประเทศ ที่ขณะนี้ทั้งทองคำและเงินตรามีรวมกันมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ขอย้ำให้ทุกท่านมั่นใจว่าทองคำทั้งหมดนะฮะที่ได้รับบริจาคจากองค์หลวงตาและศิษยานุศิษย์ยังอยู่ครบถ้วนนะฮะและเก็บรักษาไว้ในห้องมั่นคงที่สายบัตรของธนาคารแห่งประเทศไทย ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้รับบริจาคทองคำหลวง ตามพระมหาบัว ธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับความเมตตา นานกว่า 26 ปีแล้ว ได้รับบริจาคทองคำตั้งแต่ปี 2541 ถึงปี 2566 รวม 13.117 ตัน และได้รับบริจาคเงินดอลลาร์สหรัฐ 10.5 ล้านเหรียญสหรัฐ รวมทั้งสิ้นธปท.ได้รับบริจาคทองคำและเงินดอลลาร์สหรัฐ เป็นมูลค่ากว่า 1,019.1 ล้านเหรียญสหรัฐ